อาจจะลืมจะลืมหลบไม่เป็นไร
หมดแล้วค่ะ
มาทางนี้ มาทางซ้าย ไม่ใช่ทางขวาทางขวามาหมดแล้วขณะนี้มาทางซ้าย เขียวปื้อเลย โอ้พออยู่ทางใจมือโอ้ยเหงื่อเท้าแปดบอกแค่ ก้มไปมือจะเร่งมันเรื่อง
ครับปู่
โอ้ยจะมาสนุกคือเลย ว่าแต่เอาเงินใช้กระสอบมันคือบ่เนาะ บ่ดูเรื่องว่ามันจังหวะเรื่องถามแปดคือ
ครับ 38มาเจอได้มาปู่
ว่ามันจังหวะเรื่องบ่
ครับ
คือว่าพ่อ ขี่โม่ ไปอึ้งยังบ่มือเลย มือกับมือจะถามแปดบาทถ่ายมันคืออะไรวะ930ก็ถ่ายมัน
เลข930
อ้าวอันนี้เอฟคือผ่านทางช่องบักเขือเออถอดแหวนขึ้นหนึ่งไม่ยอมจ่าย นางมัชฌิมาผู้ชาย 1,000 บาทนายพีรพัฒน์อ่อนสมเพชร 1,000 บาทนายสุภกร อ่อนสมเพชร 1,000 บาททีมงานอีก270รวมเป็น 3,270 ถวายองค์ปู่พร้อมให้แม่ครู200แม่บ่า เมือง คืองั้นคือวัน200พอชื่อ100นางน้อย100เยี่ยม
ครับ
100
ครับปู่
เขียน100อันเขียน100 1 2 3 4 5 6 นี่600เอาก็คือการร่วม600
ใจลง
600ทอนมา700อ่ะ นั่งก่อนก็คนทอน
<laughs> ปู่
เข้าใจ
ปู่ก็ใจดีเลยมื้อนี้
เข้าใจดี
เอามาแลก ปูลูกแรกไปบ่จ้ะ
ทอนบ่ทอนบ่ได้
แหลกน้ำปู
แลกเลยจ้ะปู
เพราะว่าพอนับ
แลกปู
แหลกน้ำปู
มันมี600
ฝากไว้น้ำปูไว้บ่จ้ะ
600ทอนมาเก็บ
ลูกบ่มีเงินทอนปู
เก็บว่ะแล้วพอทอนให้ขา เก็บออก ใจปากไม่คิดเลย เห็นไหม เรื่องว่ามึงลุกขึ้นเลยพอนะ
ครับปู่
เรื่องนักเป็นเงินบดนะมา
เสียเอกเอา
นั่นน่ะโอ้ฉลาดดีว่านั่งมาคือมา ขอให้นำมาคือมา ผู้ชายพร้อมครอบครัวและพร้อมทีมงานขอให้จงเจริญขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยงวดหนึ่งนะงวดหนึ่งนะจำไว้ให้ดีนะ มัดคือมาจำไว้ให้ดีทีมงานจะได้มาครบเลย พ่อจะให้มาจัดงานใหญ่วันที่26เข้าใจไหม พ่อจะให้ติ๊บล่วงหน้าไปเลย70 บาท70 บาท70เข้าใจเพราะ
70 บ่ปู่
ว่าได้โดนเราได้70 บาท
ครับปู่
ให้70ให้ผ้าชื่องานมาช่วยงานก่อนเออ เอาทั้งนี้ก็เราโอ้ยไปว่ามาละหลงเนาะ มันจะว่าตาบ่มืดไหม
ครับปู่
โอ้คนนี่ก็เป็นเอาร้ายเนาะ เป็นไปก็คือระวัน FC ผ่านทางช่องมาเคลียร์อีก1,799คือแข็งไงครับ799ร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องงามรวมผมมา ขอให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญแล้วก็เจริญ มา หมดยัง
ได้จ้ะ
ว่าเหมือนกันหรอก อันนี้ของใคร
FC ตัว
FC ผ่านทางช่องมาเคยอื่นมาเดิมนางกัญญารัตน์เนินสุขร่วมบุญ งานบวชประค่ะกับปูตาปูคือประคับกับแม่ครู1,500ติ๊บมามือเนาะ ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยจำไว้เด้อเด้อขั้นถือให้ตื้อพนะ บอกอึ้งนั่นก็กอยว่าให้พ่อไปพูดจา เอานะ มันจะคือบุญนะลูกเนาะ เนี่ย พ่อพวกข้าลุกขึ้นจะ จะตามแล้วแต่มันเป็นจังสันเหมือน อันนี้ FC ของมาเคยอื่นมันเดิมใช่ไหมนอชอนะอ่านว่าจังไหนนกอีหยังณพันอีหยัง
จ้าปู หน้าพอ
ณพันอ่อนคือว่าจังไหน
หน้าพันนอนจ้ะปู
มันก็เลยแบบว่าเสียคือนามสกุลท่องปิวว่าสั่ง ท่องเป็นยังคือเห็นมันปิวมันบ่มีน้ำหนัก เอาก็คือเข้าน้ำหนักมันหน่อยนะให้ไปใช้ให้มันได้ น้ำหนักมันต้องให้มันได้เกิดถือเกิดถือมันกันถือว่าปิวได้ลูกเด้อ
70
ฝากร่วมบุญมา1,000 บาท อาหารมือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ ของใครไม่มีชื่อ
ของลูกก็เสียเอกจ้ะปู
แบ่งกันคนละครึ่ง คนละ500ไม่เป็นไร มันไม่มีเงินน้อย แต่เงินใหญ่เนาะ ขอให้บักเคยกับอึ้งนางกอบก่อนมือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รู้ว่า มันยังพอคือพอว่ากัน มันไม่เงินหน่อยนะมันก็จะหาว่าได้เนาะ
จ้ะปู
ใช่เบิ้ง
ของยิ้ม
ยิ้มคารวะปู่ครับ
เริ่ม
ครับ
มัดจำค่าดอกมาเนี่ย
ครับปู่
มึงเรื่องถึงเงินแต่งเขาก็ได้ลืม
<laughs> ขอน้ำปู่แล้ว
พอทาง ผ้าขวัญมาลืม
ครับปู่
เก้าคือมาลืม
ครับปู่
หามาได้ลืมแล้ว
ครับปู่
เก้าคือเอามาได้ลืมเอามาได้
ครับสาธุสาธุครับปู่
ขอให้ยืมมือโชคมือราบมือโชคมือมัดอายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ
สาธุ
คือได้รู้ดอกยืมเก้าคือมา
ครับปู่
พอเบิ่งแล้วราดร่า
ครับ ครับ
ขั้นเขาเปลี่ยนใจแบบผู้ใหม่ก็ลืมแล้ว
ครับปู่
พอแต่งหาลืม
<laughs>
เก้าคือพอออกมาได้แต่
ครับ <laughs>
มันจะขอมันจะขอ
ครับปู่
โอ้คือว่าคักเลยพ่อ ว่าคักเนาะไม่ใช่แก้วลูกพ่อปัจจุบัน
<laughs>
นะลืมเนาะ
ครับปู่
เอาก็คือ ได้เงินข่าวได้เรื่อง
ครับ
ได้เงินข่าวว่า เขาเอารางวัลที่หนึ่งมาชงเด้อ เรื่อง
ครับปู่ ครับ
บัตรเงินกับบัตรที่จะแต่งเมื่อใหม่
ให้ไปหยิบตัวได้ล่ะปู่
คืออ้วนๆว่าผู้ขาย
ครับ <laughs> อ้วนๆล่ะปู่
แต่ว่าบ่อ้วนบ่มือรางวัลเด้อ
ครับย่างลงไปเอาโลดเนาะปู่เนาะ
อ้วนๆงางไปเอาเด้อ
ครับ
ได้เขางางขึ้นมาหนึ่ง
ครับอย่าย่างขึ้นมาโลดปู่
เขางางมาหนึ่งแข็งหมดขาด
<laughs>
พอดึงรวดเรื่อง
ครับปู่
เงินหลายอยู่ปู่
เพราะมันธรรมดาเลย
<laughs>
อันนี้ไปดึงเอาถ้าไปลืม
ครับครับครับ
เอาให้ยืมไปยืมไปจากปะพอได้ค่าดองเนาะ
ครับปู่
ไปยืมไป70ไปยืม 70
70แม่นบ่ปู่
บักใช่ละพอนะเนี่ยบักเครื่องหน่อยพอไปยืม90ไป
ครับ
อึ้งนั่งแหวนไปยืม70ไป นะ
ค่ะค่ะปู่
มันไม่เหมือนกันไม่ใช่เอ๊ะ
ครับปู่
19
19
เอาเลยแล้วก็ก่อน
จ้าปู
90เด้ง
ครับ
70
ครับปู่
แตงโม
จ้าปู่
90เข้าใจ นั่งเอาน้ำมะพร้าวมากิน มือแค่นี้ มือแค่นี้เลย
ครับ
มือรางวัลที่หนึ่งเร็วเด้อ
ครับปู่
ว่าท่านจะลืม นี่แหละคนอ้วนๆเด้อขาลืม
ครับ ครับ
แล้วก็คือน้องคนจอยแล้วมาเมื่อ
<laughs>
คนอ้วนขาถือเด้อ
ครับ
ไปยึดกองงูหรอก ก็หวานก็หวาน
วันบ่ปู่
แคบกระดอกกระเดื่องอยู่
ครับ
บักผ้าควันแคบกระดอกกระเดื่อง หวานจับใจยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ เวลา18:50 น. 18:50 น.ออกเถอะแน่นอนลืม
ครับปู่
ออกเถอะแน่นอนเมื่อ
ครับ
จัดไปจัดไปมือแค่นี้เนาะ
ครับปู่
ให้ลูกให้ร้านมือโฉกมือรักมือโฉกมือมัด อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยทุกคนไปหยิบไปจับเร็วรวดเร็ว99
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุ
สวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญลูกหลานปู่ชีปะขาวปู่ตาทุกท่านนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวัน ที่ 9 มีนาคมพ.ศ. 2566นะครับแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะFC ที่รอคอยแนวทางถึงมื้อนี้ถึงวันที่16นะครับเด้อ16มีนาก็มีครับก็คือ90จังซี่หรือว่า97จังซี่หรือว่า70จังซี่นะครับก็เป็นวันที่16 มีนาคมครับพี่น้องFC ท่านใดครับเป่าไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อคือปู่ตาครับ ครับปู่ตาให้แนวทางมื้อนี้ก็มี14ครับค่าอาหารกลางวันเนาะครับเนาะครับผม แล้วก็12 90ครับ90 20 90นี่คือ ปู่บอกว่า 12:30 น.ครับพี่น้องเด้อก็ฟ้าวไปหยิบไปหาจองไว้ค่าอาหารรายวันครับเดี๋ยวมันจะบ่ทันเนาะครับเนาะครับแล้วก็มี19ครับอาจารย์ก๊อบเพิ่นก็มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเพิ่นก็ได้นำขนมจีนครับพวกกระปุ้นนี่แหละครับมาเฮ็ดโรงทานครับมาตั้งแต่ มื้อวานนะครับมาตั้งมื้อวานเพิ่นมาร่วมงานบวชครับบวชพระนะครับเนาะ3รูปครับเพิ่นก็ได้นำขนมจีนมา100 กิโลครับเพิ่นก็มาทุกงานครับก็ขอให้บุญที่กุศลที่เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างได้ทำก็ขอให้ครับเป็นเส้นเงินล้างทองล้างไหลเข้ามาเป็นเส้นเป็นสายคือข้าวปุ้นนะครับเนาะครับสำหรับปู่ตาให้อาจารย์ก๊อบก็คือ19 18 17แต่ปู่ตาฟันธงให้ ค่าห้องว่าซั่นว่า79นะครับเด้อ79 79ล่ะครับผมสำหรับ แตงโมครับแตงโมครับแตงโมกับแตงขันคารวะปู่ครับปู่กะให้แนวทางแตงโมครับช่วง 18 นาฬิกาว่าซั่นจัดเด้อยิ้มเด้อค่าดองว่าซั่นว่าค่าดองแตงโมครับค่าดองแตงโมคือ90พี่น้อง90นะครับเด้อค่าดองของแตงโมครับปู่บอกว่ายิ้ม อยากแต่งแตงโมขึ้นบ่ว่าซั่นค่าดอง90เด้อ18 นาฬิกาว่าซั่น ก็ขอให้ FC 18:50 น.ออกเป๊ะว่าซั่นว่าFC ก็พิจารณาดีๆคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับสำหรับปู่ ให้แอดยิ้มครับจะถือรางวัลที่1บ่ยิ้มก็จะมีเงินแต่งแตงโมว่าซั่นว่า รางวัลที่1คันจะคือไปหยิบเอาว่าซั่นว่าปู่บอกแอดยิ้มไปหยิบลงท้ายด้วย70เนาะครับเนาะ แต่ว่าบอกกองไกว19บอกไอ้ แตงโม90บ่ครับประมาณนั้นแหละครับกับ FC พิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับผมครับ ครับ70ปู่บอกยิ้มไป หยิบนะครับเด้อหยิบสลากกินแบ่งว่ารางวัลที่1ว่าซั่นว่าFC กับพิจารณาเอาครับแอดยิ้มก็ไปหยิบลงมาแล้วครับเนาะหยิบมาแล้วครับ ครับที่แรกก็มี3ใบละครับอาจารย์เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เพิ่นเลยขอใบแบ่งใบหนึ่งครับ ครับผม ครับ70 170ครับหยิบมาพอดีมันมีเหลืออยู่ใบเดียวครับพี่น้อง ครับ170นะครับเด้อครับผม ครับ นี่ครับ ครับก็มีพอดีครับ074 170 074 170ครับกับพิจารณาดีๆครับเด้อนี่ปู่บอกยิ้มลงมา เลขท้ายด้วย70ปู่บอกว่าแล้วมันที่1ว่าซั่นว่ากับพิจารณาดีๆครับยิ้มลงมาก็เหลืออยู่ชุดเดียวแล้วครับชุด3ใบ ครับ เหลืออยู่2ใบเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่นขอแบ่งไปใบหนึ่งครับผมก็แบ่งปันกันครับ ครับผม ครับก็ขอ FC ครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ให้โชคๆมันๆกับแอดยิ้มนะครับเด้อครับปู่บอกยิ้มมาหยิบ70บอกอาจารย์ก๊อบครับอาจารย์ก๊อบไปหยิบ90กาพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับก็ขอให้ FC สายบุญของปู่ครับทุกๆท่านนะครับเด้อครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆกับค่าอาหารกลางวันปู่หรือว่าจะเป็นวันที่16นะครับเนาะครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆเห็นใดก็ให้ปู่นำคุ้มครองดูแลลูกหลานครับเด้อขอให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการอย่าลืม90 18:50 น.ว่าซั่นปู่ว่าคือคักยิ้มว่าซั่นว่าค่าดองแตงโมก็พิจารณาดีๆก็ขอให้ FC สายบุญของปู่ทุกๆท่านทุกๆคนโชคโชคมันๆลำๆรวยๆสวัสดีครับแอดยิ้มขอสวัสดีครับ